สวัสดีครับ มาพบกับผมบอยอีกครั้งนะครับ บอยรถยนต์คัดเกรดนะครับ มือสองคุณภาพให้นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัว Toyota Altis นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก G เครื่องยนต์เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ ไมล์ตัวนี้นะครับผมวิ่งไปได้ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับผม ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำอีกครั้งว่า สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบตัวรถกันก่อนเลยนะครับผม มาเริ่มกันที่ไฟหน้านะครับ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running นะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับผม ก็จะรับกับกระจังหน้านะครับ สี อ่า สีบรอนซ์นะครับผม เป็น อ่า กระจังหน้าสีโครเมียมนะครับผม นี่ครับผม ไฟเดิมสวยๆแบบนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับผมอยู่ข้างหน้าตัวรถด้วยนะครับผม ทั้งสองจุดนะครับ นี่ครับผม ตัวเซ็นเซอร์นะครับผม มาสู่มาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างนะครับ ตัวล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อเดิมจากตัวโรงงานเลยนะครับ เป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ปัดเงาสีทูโทน ตัวแม็กนะครับ เป็นแม็กปี สองพันยี่สิบสอง ใช้ต่อได้ยาวๆเลยนะครับ อ่า ขอไปเป็นตัวยาง สองพันยี่สิบสอง ใช้ต่อกันยาวๆเลยนะครับผม ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม มือจับนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยโครเมียมนะครับผม แบบนี้นะครับ กระจกทั้งสี่บานนะครับ ผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วครับ เป็นสี เป็นตัวเดิมจากโรงงานแท้นะครับผม มาเดี๋ยวตามมาดูในส่วนของตัวท้ายตัวรถกันบ้างนะครับผม อ่า ตัวท้ายตัวรถนะครับ ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับ สวยๆนะครับผม เป็นงานเดิมแท้โรงงานนะครับผม นี่ครับผม มีเซ็นเซอร์นะครับ ตัวกะระยะสองจุดนะครับผม ตัวนี้มีตัวตัดฝ้ามาให้ด้วยนะครับผม กระจกเป็นตัดฝ้า อ่า เป็นกระจก เป็นตัดฝ้านะครับ ในส่วนของสัมภาระกันบ้างนะครับผม พื้นที่กับเก็บสัมภาระนี่ ตัวนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับผม เป็นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวางมากๆนะครับสำหรับตัว Altis นะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวดูว่า อ่า มีตัวล้ออะไรนะครับ แล้วก็แม่แรงต่างๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม รอยซิลิโคนต่างๆนะครับผม เป็นของเดิมโรงงานแท้อยู่ครบนะครับ ไม่เคยโดนทำสีนะครับผม ในส่วนของโครงสร้างของฝาท้ายนะครับ เป็นโครงสร้างเดิมนะครับผม สังเกตตัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีการถูกขันถูกแกะเกาใดๆทั้งสิ้นนะครับผม น็อตแท้น็อตเดิมจากโรงงานนะครับผม มาเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยนะครับผม ในส่วนของภายในนะครับ กระจกนะครับจะเป็นแบบไฟฟ้าทั้งสี่บาน ออโต้ฝั่งคนขับนะครับผม พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับผมเป็นแบบหุ้มหนังนะครับผม ตัวแอร์นะครับมีทั้งหมด สี่ช่องนะครับผม จะเป็นตัวนี้จะเป็นสีอ่าเป็นตัวกลมนะครับผมแบบสปอร์ตนะครับ มีปุ่ม push start มาให้นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้รีโมทออกมานะครับ เครื่องเสียง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ได้นะครับผม บลูทูธได้นะครับผม แอร์เป็นแบบ manual นะครับ ปรับมือ ส่วนเกียร์เป็นอัตโนมัตินะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูภายในกันอีกทีนึงนะครับผมภายในห้องโดยสารนะครับ เบาะนี่เป็นเบาะหนังนะครับผม งานเน็บงานงานตัวเย็บยังเดิมๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผม สภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ ข้างในปลอดปลอดโปร่งมากนะข้างในกว้างขวางปลอดโปร่ง บอกได้เลยว่าตัว Altis เนี่ยเป็นรถที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เรื่องความกว้างภายในห้องโดยสารนะครับผม ต่อไปมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ มามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ Dual วี วี ที ไอ นะครับผม ทนทานอยู่แล้วนะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่อง Altis นะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผม มาดูในส่วนของโครงสร้างตัวฝากระโปรงกันต่อนะครับผมตัวนี้น็อตเดิม ไม่โดนแกะเกาใดๆทั้งสิ้นนะครับ โครงสร้างยังเป็นโครงสร้างเดิมๆนะครับผมบอกได้เลยตัวนี้ตัวรถไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับ ไม่มีการทำสีนะครับผมหรือว่าตัดต่อตัวถังนะครับผม น็อตตัว ตัวน็อตเดิมนะครับผมไม่มีโดนแกะโดนเกาใดๆนะครับผม โครงสร้างตัวรถนะครับยังเป็นแบบเดิมทั้งหมดเลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม ลูกค้าวางใจได้นะครับ ไม่น้ำท่วมแน่นอนนะครับผม สำหรับลูกค้านะครับผมที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ หรือว่าพนักงานบริษัทต่างๆนะครับ ผมก็สามารถออกรถได้นะครับ ผมที่นี่มีรับจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะจัดสดเลยก็ได้นะครับ ผมสามารถติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับบอยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับผม จะยังไงเดี๋ยวผมฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมหากพี่ๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับรถไปใช้งาน อ่าภายในกว้างขวางนะครับ โดยสารสะดวกนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวออร่าอ่าเป็นตัว Toyota ออร่า Corolla Altis ตัวนี้นะครับ ตัว หนึ่งจุดหก G ตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์วิ่งไปได้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผม แต่ยังไงเดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะนำรถมารีวิวให้พี่ๆดูกันนะครับผม สวัสดีครับ